อ่าสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Summoners War Chronicles นะครับ หายหน้าหายตาไปนานเลยนะครับ วันนี้มาแจกโค้ดนะ ทั้งโค้ดใหม่โค้ดเก่าเลยครับ บางอันอาจจะใช้ไม่ได้ ถ้าอันไหนใช้ไม่ได้เนี่ยมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์นะ เดี๋ยวหมีจะได้คัดออกไปเนาะ แต่คือหมีไปนั่งคัดเอง สามสิบสอง โค้ดไม่ไหวนะ ก็อาจจะช่วยผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่าได้นะครับ ที่แบบเอออาจจะมาเปิดใจมาเล่น Summoners War ช่วงนี้ เพราะว่าช่วงนี้มีอะไรครับ One Punch Man ไซตามะฉีนี่เองนะ ก็จะมีตัว collab ของเรื่องไซตามะนะครับผม One Punch Man นะมาหลายตัวนะครับ ก็คิดว่าช่วงนี้น่าจะมีผู้เล่นใหม่มาเล่นเยอะครับ ก็เลยเออมาแจกโค้ดรวมทั้งหมดตั้งแต่ใหม่ตั้งแต่ตั้งแต่แรกยันปัจจุบันตอนนี้คือ สามสิบสอง โค้ดนะครับ ลองเอาไปใส่กันดูนะครับ อันนี้ไม่มีคำถามอะไรมากครับ แค่อยากจะเอ่อมาโปรโมททางทีมงานเฉยๆครับ ก็คืออยากจะรู้ว่าเพื่อนๆชอบตัวละครอะไรใน One Punch Man มากที่สุดนะครับ มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะ โดยส่วนตัวแน่นอนครับหมีชอบใคร ไซตามะนี่เองเหตุผลเพราะว่าเออมันเก่งแต่มันไม่อวดตัวดีนะ มันออกแนวแบบ ซื่อๆซื่อๆเดีย <laughs> ซื่อๆเดียแต่ถึงเวลาเอาจริงพี่โลนก็โคตรโหดเลยนะ ยังไม่มีใครสู้แกได้เลย อ่าเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวหมีจะมีสอนวิธีการใส่โค้ดนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่นะ ผู้เล่นใหม่ส่วนใหญ่ไม่รู้นะครับ โอ้ยขออภัยสะอึก หมีก็ยังมีเล่นอยู่ Summoners War นะ ไม่หายไปไหน แต่ว่าช่วงนี้ไปติด Ragnarok Origin ไงพอเปิดมาหายาวไปเลยประมาณอาทิตย์หนึ่งได้แล้วปะเนี่ย เดี๋ยวมีไกด์มีอะไรมาใหม่ เดี๋ยวก็มานั่งไล่ทำมานั่งช่วยผู้เล่นใหม่นะครับ ยังไงก็ขอให้เพื่อนผู้เล่นเออเล่น Summoners War อย่างมีความสุขนะครับ มีจะบอกว่าทั้งสองเกมอะ Summoners War กับเอ่อ Ragnarok Origin นี่กินเวลาชีวิตโคตร ถ้าเราเล่นมาเล่นสองเกมคู่กันนะนี่ตายอย่างเขียดเลย ไม่ไม่ไหววะเหนื่อย อันนี้ขอทิ้งเวลานิดนึงนะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะไม่ถึงสามนาที มันจะมันจะสั้นเกินไปนะ <laughs> อย่างน้อยก็ควรจะสี่นาทีนะครับ เดี๋ยว ไอ ทีเขาด่าเอานะ <laughs> อ่าไงหมีก็ขออวยพรให้ผู้เล่นปังๆนะครับ ใส่โค้ดนี้ไปแล้วเปิดห้าดาวออกรัวๆเลย โอ้โห อยากได้ตัวไหนได้ตัวนั้นไปเลยนะ เทวดาแสง เทวดามืดอะไรก็ว่าไป อ่าต่อไปนะครับก็คือวิธีการใส่โค้ดนะครับ อ่าต่อไปวิธีใส่โค้ดนะครับ ให้เพื่อนๆกดขวาบนนะครับ ที่เป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆกดคำว่าลำโพงตรงกลางล่างเห็นไหมข้างๆดวงพระจันทร์เนี่ย พอเพื่อนๆกดมาเสร็จแล้วให้กดคำว่าคูปองเห็นไหมให้เพื่อนๆเลือกลงมาคำว่าจุดแรกคูปองเสร็จแล้วเพื่อนๆใส่โค้ดตามนี้เลยครับ และเช่นเดียวกันตอนนี้ One Punch Man ก็จะมีโค้ดแจกแล้วนะครับ คือการตลาดเกมนี้ต้องชมทางทีมงานว่าเขาแจกของแจกอะไรดีนะเห็นไหม One Punch Man ก็เอ่อ ดีขีดหนึ่งสี่เห็นไหมเพื่อนๆก็มาใส่ตรงนี้ได้เลยครับนี่มันก็จะบอกวิธีเล่นดิ มูเมนไรเดอร์ป่ะคือคือหมีจะบอกว่าหมีเป็นแฟนพันธุ์แท้วันพันแมนน่าจะใช่นะเห็นไหมเขาจะบอกให้เราใส่คูปองตามนี้เลยนี่เอาคูปองนี้ไปใส่ได้นะครับ แต่ว่าในคูปองในในในส่วนเนี้ยหมีแปะโค้ดไว้อยู่แล้วเพื่อนๆเพื่อนๆไม่ต้องมาดูในนี้ก็ได้นะ อ่าเรียบร้อยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับหมีก็จะมีผลงานอัปเดตเอ่อเกมมือถือทุกเกมนะ อย่าง Summoners War ก็ยังมีเล่นอยู่นะ แต่ก็อาจจะแบบ drop ๆลงไปนิดนึง เพราะว่าช่วงนี้แล็กออริจินเปิดหมีก็ต้องไปทำงานนะ เป็นงานจ้างนะครับ ก็ขอให้คนเล่นเกมอย่างมีความสุขนะครับ และอยากให้หมีทำไกด์เกี่ยวกับเกมนี้ก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วเจอกันนะครับผมขอบคุณสำหรับ top donate ด้วยนะครับ